บัดนี้เป็นครั้งที่ 68 ตรงกับวันที่ 16 มกราคม 2569 ข้าพเจ้านายกังวาน ภู่มณี ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา <coughs> Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi.
อรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เทนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถา ภาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิตัลละภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินิยานิละขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจลันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติ อปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเว ทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัง มนสิกโรถภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมานุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลา พินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอามานุสานทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสาสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหสานัง อามานุสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาพุตาอหุงตัญจะสัพพัง อภิญญายะววัคขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคีลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวายขาภูมิมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายักขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายักขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสสหัสสายักขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโลราชคาหิโกเวปุลลสานิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโลราชคาหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจัทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติกันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจัทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจัทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัตทัลลมานาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูปัญจนิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินุคันทุนิคันทุจะปานาโทปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพ นโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะตินพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตจกากัมพลสัตลาอาคูปายาคาสหยติภิยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชปตาจิตลาสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคะราชานามาสิ สุปันนโตเขมามากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสัมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงมนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนพเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานาขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวสูนังวาสโวเสโถสโกปาขปุรินทโทพเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะ อลิตกาจะโลชาจะอุมมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคู อาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอารุณา อาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะไคหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารัคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโน สัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินนะมนาสวังทักเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปาขะสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทเสถะสหอิสลาอาคู ปัจเจกวัสวัตติโน เตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหถะพันธถะลาเกนะพันธมัตถุโบ สมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตาลมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวัง ยัตถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกปทาโสปจุทาวัตติสังคุตโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจะอาตัปปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกา เตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปะละเมสุลา สิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทาภูตุงคังคาจะสัพพัมมะชัยยะประสิทธิปวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชภูนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุทธานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคกุลคันถก ชยชยคัจคนนตุลงสุกรภุชงสีหพยคาทีปา ชยชยวรุณมุขยาตาชิตชิตะเสนาลีปุณสิทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสุทาสัทธาสุชายา ชยชยธรณีสารตินสัทธาชยชยมังคลาลัญญาภวัคเคชยชยวรุณยักเขชยชยลักเสสุรภุชเตชาชยชยพัมเมนทคยาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปัทวิงสัพพัง ชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวนุโลปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตตลัทโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาธัมมคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุโมหตโตจะสุยิถังธรรมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลพันตเถปทักขิเนเตอัทธรัฏฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหนทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนัง ยากาจิปัฏนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวสันตุวัสสังวสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติ เชตวเนอนา กปินทิกัสสะอาราเมตัลละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ พตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนัตต อนิจจาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอาจิคติเทเสติ ปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุ ธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิทามะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังงานวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตัมปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตัง วิทามนุพลูหเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนเงี่ยนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราทุก สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิโรชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตัตเถวะหังมะลิสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุทันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกา สัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุญจันตุ สัพเพอาจา ริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสถิงกโลนเตถะวิหารมันทะเล เถราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสา นิคมาจะอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปกิจเตสัพเพปิทุกขสะกะลนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวจันโตกาเลเทโวปวัสตุ พุทธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนติเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตลชังนิจจังลักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอาเมหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังทัตทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสหนึ่งสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสอง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสามสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสี่ สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสห้าสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสหกสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสเจ็ดสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสแปดสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสเก้า ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ